พี่อยากกินทอดไก่
โอเคครับน้อง
เอาเนี่ยแม่โอ้ยก็หัก ที่แรกผม ไม่ได้เป็น มันหลายตอนเราบ่เฮ็ด โอ้ยตอนนี้บ่คิดกัน ไม่แค่
Wow.
ทอดไก่สูตรไบรอั้น จัดไปครับ โอ้ย ดูความกรอบนะครับคนดู
ว้าว